สนามพระมหากษัตริย์ครับ เอาละครับเกมการแข่งขันครึ่งเวลา ต่อหนึ่งครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่อบจด้วยนะครับพบกันใหม่ครับที่สนามกีฬากลางนี้19 พฤษภาคม
จะ เป็นอุปสรรคนิดนึงนะฮะแต่ก็เล่นได้ตามแผนตามที่โค้ชได้สั่งนะครับสภาพสนามอาจจะไม่ เอื้อให้เราเท่าไหร่นักแต่ว่าด้วยความ ด้วยสภาพความสมบูรณ์ของเราซึ่งพร้อมกว่านะครับก็ทำให้มีผลงานที่ดีขึ้นในวันนี้